ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ ซูเปอร์เอเย่นต์แย้มครับจะมีนักเตะไทยไปค้าแข้งตลาดนักเตะยุโรปซัมเมอร์นี้ครับโดยธลิตโนนศรีชัยครับอดีตนักฟุตบอลและเอเย่นต์นักเตะชื่อดังแย้มในการสัมภาษณ์ผ่านเพจฟุตบอล108นะครับว่าช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ครับอาจจะมีนักเตะไทยลุ้นไปเล่นในบอลลีกยุโรปซึ่งคาดว่าเป็นทีมในลีกเบลเยียมฮอลแลนด์เยอรมันหรือออสเตรียครับซึ่งนิยมใช้งานแข้งจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มาก่อนแล้วโดยนักเตะคนดังกล่าวครับคาดว่าจะเป็นนักเตะตัวรุกระดับทีมชาติไทยที่สามารถเล่นปีกและกองกลางตัวรุกได้และมีอายุที่ไม่เกิน 25 ปีครับซึ่งระดับฝีเท้าเชื่อว่าสามารถไปเล่นได้เลยอยู่ที่ว่าจะปรับตัวกับการใช้ชีวิตหรือมีอาการโฮมซิกหรือไม่ซึ่งตอนนี้ครับเริ่มมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้กันไปแล้วครับจากข่าวลือดังกล่าวครับชนาธิปก็ออกมาตอบว่ามีทีมยุโรปสนใจจริงไหมชนาธิป สรงกระสินธ์ครับออกมาเปิดเผยว่ายังไม่มีข้อเสนอทีมใดจากยุโรปขอเล่นเต็มที่กับซัปโปโรต่อไปครับหลังจากที่มีข่าวว่าสโมสรจากยุโรปอยากจะคว้าตัวทีมชาติไทยครับไปร่วมทัพ ทำให้ชื่อของชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางทีมคอนซาโดเล่ ซัปโปโรเป็นที่พูดถึงอย่างมากเพราะชนาธิปเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของไทยในเวลานี้ครับแต่ล่าสุดครับชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าข่าวดังกล่าวคงเป็นแค่ข่าวลือครับไม่ใช่ตนนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนในยุโรปติดต่อเข้ามายื่นข้อเสนอมาถึงตนเลยครับซึ่งตัวของชนาธิปเองครับได้บอกว่าจะขอมุ่งมั่นทุ่มเทผลงานให้กับคอนซาโดเล่ ซัปโปโรอย่างดีที่สุดก่อนส่วนเรื่องอนาคตการย้ายทีมยังไม่คิดอะไรในตอนนี้ทั้งนี้ต้องติดตามมันต่อว่าข่าวลือว่ามีทีมจากยุโรปสนใจนักเตะไทยจะเป็นใครนะครับและทีมอะไรและสุดท้ายจะมีนักเตะไทยย้ายไปเล่นในยุโรปจริงหรือไม่ครับทั้งนั้นตัวผมเองครับก็เห็นในเพจของคุณแมนนะครับได้มีข้อมูลว่านักเตะไทยที่มีโอกาสได้ไปเล่นในลีกของยุโรปช่วงซัมเมอร์นี้ขอใบ้ได้แค่ว่าชื่อในตัวอักษรออ่างครับไม่ขอระบุว่าเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงนะครับเดี๋ยวจะเสียมารยาทต่อนักเตะและต้นสังกัดครับต้องขอขอบคุณจากเพจ One Man Show by Man โกศินทร์ด้วยนะครับที่หาข้อมูลมาให้เราได้เสพกันตลอดเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ